โอ้ดูมันง่ายมาก ฉันเก่งจริงๆการปาลูกโป่งเนี่ย ดูท่านี่สิหมดแล้วเป็นไงใช่แล้วฉันเห็นด้วยโซฟีตอนนี้มันระเบิดลูกโป่งให้หมดกันเลยเราต้องการลูกดอกเพื่อปลดปล่อยเคสของเรา ฮะมันเจ๋งมากต่อให้ปิดตาฉันก็ปาได้ถูกอะ เจ๋งเลย โอ้ยิ่งลูกโป่งน้อยลงก็ยิ่งปายากขึ้นนะ เย้ อะไร ลูกดอกหมดแล้วเหรอ โอ้ โอ้ทำยังไงดีเราไม่สามารถชนะได้อะโอ้ฉันรู้แล้วต้องทำยังไง อืม เราแค่ต้องคำนวณทุกอย่างให้ถูกต้องขอคำนวณก่อนนะ โอ้แต่ว่าช่างเถอะเสี่ยงดวงเอาละกัน โอ้ไม่มีโชคเลย เราไม่มีวันช่วยเคทได้ อ๋อเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ฉันมีกิ๊บติดผมอยู่ที่สามารถทำให้ลูกโป่งแตกได้อย่างแน่นอน แต่ว่าเราต้องเล็งให้ถูกนะ เย้ สำเร็จ ในที่สุดเก่งมาก โอ้ ลูกดอกมาแล้วด้วยเจ๋งไปกันเลย